ห้าพระปิดตายอดนิยม อันดับที่หนึ่งนะครับพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันจังหวัดชลบุรีนะครับก็ต้องบอกอย่างนี้นะว่าพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันจังหวัดชลบุรีนะครับเป็นพระในฝันของใครหลายๆคนรวมถึงผมด้วยนะฮะแต่ว่าก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าแท้ๆแล้วก็ตัวจริงๆนะครับมีน้อยมากซึ่งราคาเนี่ยครับก็องค์หนึ่งก็ต้องบอกเลยว่าสตาร์ทกันหลักสิบล้านขึ้นไปนะครับถ้าท่านใดนะครับมีโอกาสนะครับก็อยากให้หาลองบูชาดูนะครับส่วนถ้าท่านใดนะครับที่บอกว่าโอ้ปิดตาพ่อแก้วราคาสูงไปนะครับเดี๋ยวไว้ผมจะทำคลิปหนึ่ง อี พี นะครับเป็นห้าพระปิดตาหลักพันพุทธคุณหลักล้านให้นะครับรอติดตามครับอันดับที่สองนะครับก็เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับก็ต้องบอกอย่างนี้นะว่าพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับเป็นแบบไม่บรรจุกุแล้วก็มีเป็นแบบบรรจุกุถ้าไม่บรรจุกุนะครับองค์หนึ่งก็สตาร์ทกันหลายๆล้านบาทส่วนถ้าเป็นบรรจุกุก็หลักหลายๆแสนบาทนะครับก็อยู่ที่หลายๆท่านนะครับว่าจะมีงบหรือมี budget เนี่ยประมาณไหนนะครับแต่ผมบอกเลยว่าจะบรรจุกุหรือไม่บรรจุกุถ้าเป็นของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงดีแน่นอนครับอันดับที่สามนะครับก็เป็นพระปิดตายันยุ่งนะครับของหลวงปู่ทับวัดทองนะฮะก็ต้องบอกงี้นะว่าปิดตาหลวงปู่ทับวัดทองนะครับก็เป็นหนึ่งในพระปิดตาในฝันของใครหลายๆคนนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเซียนยุคเก่าเซียนยุคใหม่หรือนักสะสมนะครับถ้าท่านใดมีโอกาสหาบูชากันดูได้เลยนะครับอันดับที่สี่นะครับก็ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับขอแนะนำเป็นพระปิดตานะครับหลวงปู่ทับวัดอนงคารามนะฮะปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงคารามเนี่ยครับก็เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับมีของปลอมของลอกเลียนแบบกันเยอะนะฮะก็ถ้าท่านใดที่อยากจะหาบูชานะครับก็ให้ศึกษาแล้วก็ดูกันดีๆเพราะว่าเป็นหนึ่งในวัตถุมงคลที่แค่มวลสารในการทำเนี่ยก็ถือว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆแล้วนะฮะเพราะในอดีตนะครับหลวงพ่อทับวัดอนงเนี่ยท่านได้บอกไว้ว่าท่านเนี่ยนะครับจะทำทองคำที่มีสีเขียวนั่นก็คือเป็นพระเมฆสิทธิ์นั่นเองนะครับก็ลองหาบูชากันดูนะครับอันดับที่ห้านะครับก็ขอแนะนำเป็นพระปิดตานะครับของหลวงปู่ตึ๊ดๆอะไรดี <laughs> ลืม อันดับที่ห้านะครับก็ขอแนะนำเป็นพระปิดตาของหลวงปู่เฮียงจังหวัดชลบุรีนะฮะก็คือปู่เฮียงวัดป่าชลบุรีนั่นเองพระปิดตาหลวงปู่เฮียงเนี่ยครับมีมูลค่านะครับตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นหลักแสนจนถึงหลักล้านหลายๆล้านก็มีนะครับก็ถ้า เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่รับชมอยู่นะฮะก็ดูตามงบตามกำลังตัวเองได้เลยนะฮะไม่ว่าจะพิมพ์หลักล้านหรือพิมพ์หลักพันหลักหมื่นเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าหลวงปู่เฮียงเนี่ยครับท่านก็เมตตาตั้งใจเสกให้เหมือนเหมือนกันหมดนะครับถ้าท่านใดนะครับมีโอกาสก็ลองหาพระปิดตาหลวงปู่เฮียงวัดป่าชลบุรีเอาไว้บูชาได้เลยนะครับครับก็นะครับนี่ก็เป็นห้าอันดับพระปิดตานะครับที่ทางร้านพระเครื่องนะครับอยากจะนำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเอาไว้บูชาติดตัวกันดูนะครับก็ถ้า เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่รับชมอยู่และไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามทุกๆช่องทางวังพระเครื่องเราด้วยนะครับยังไง อี พี หน้านะครับจะนำคอนเทนต์อะไรมาเสนอนะครับก็ฝากรับชมกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ